ไหนอ่ะ โอเคนะคะ อ่ะไปอ่ะพี่แพทวันนี้
โอเคครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ได้มาร่วมงาน Birthday Nine Entertain
ยินดีมาก ๆ เลยครับกับเอ่อการครบรอบ ยี่สิบเอ็ด ปีเนาะของ Nine Entertain
ค่ะ
เพราะว่า Nine Entertain เนี่ยก็เหมือนกับเป็นครอบครัวของผมอยู่แล้ว เป็นพี่เป็นน้องกันเรียกว่าเอ่อสนับสนุนนะผลงานของผมเองมาตลอดด้วยนะครับผมแล้วเราก็เอ่อเที่ยวไปเที่ยวมาทางช่องเก้าทาง
ค่ะ
Nine Entertain บ่อยมาก ๆ ก็มีความผูกพันแล้วก็มาร่วมยินดีกับทาง Nine Entertain นะครับไม่ว่าจะเป็นทีมงานหรือเป็นแฟนๆรายการด้วย วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่คิดว่าทุกคนน่าจะมีความสุขกันครับ
มาเจอแสงสีเสียงวันนี้เป็นไงบ้างคะ
วันนี้แบบจัดเต็มมากๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเวทีคุณภาพเสียงแล้วก็ศิลปินที่มาโชว์นะครับเรียกว่าคัดมาเป็นระดับต้นๆของประเทศไทยอยู่แล้วครับ
อยากให้พี่แพทอวยพร ยี่สิบเอ็ด ปีในนิดนึงค่ะ
ครับผมก็อ่าขอให้ Nine Entertain นะฮะทั้งทางรายการทางทีมงานที่ผลิตรายการ ทางแฟนๆรายการมีความสุข แล้วก็ขอให้ Nine Entertain อยู่คู่กับแฟนๆตลอดไปนะฮะเป็น สี่สิบ ปี ห้าสิบ ปีต่อไปเรื่อยๆเลยครับ
โอเค
ครับ
พี่แพทค่ะถามถึงเรื่องที่โกงโดนแอบอ้างแอบอ้างนิดนึงเป็นยังไงคะ
อ๋อ ก็คือเราได้ได้ข่าวนะฮะมาสักระยะหนึ่งแล้วว่ามีกลุ่มคนนะครับอ่าไป แอบอ้างว่าสามารถขายงานคอนเสิร์ตนะครับของทาง Power Pat ได้นะครับ ซึ่ง มีแตกต่างกรณีไปและที่ทางเราเนี่ย ได้หลักฐานมานะครับ มีอยู่สองรายนะครับทางผู้เสียหายนะครับ รายแรกเลยคือมีการเก็บเงินเต็มจำนวนนะครับในการ เป็นค่าว่าจ้างของงานโชว์ของ Power Pat แล้วทางเราเนี่ยไม่ทราบข่าว นะครับพอเราไม่ทราบข่าวก็ เกิดความเข้าใจผิดนะครับ แล้วก็เกิดความเข้าใจผิดจากทางร้านนะครับเพราะเวลาทางร้านทวงถามไป กับบุคคลที่แอบอ้างเนี่ยก็จะบอกว่า ทางผมเนี่ย ไม่ใช่บอกมาเล่นบ้างเลิกเล่นไปแล้วบ้างทำให้เราเสียหายนะครับผมก็อาจจะเกิดความเข้าใจผิดนะครับและอีกร้านหนึ่งก็คือมีการเก็บเงินเกินจำนวนค่าโชว์ของเราไปเยอะมากๆเลยนะครับซึ่ง เราได้มีการ recheck ข้อมูลจนเราได้หลักฐานมานะครับที่แน่ๆเลยคือสองรายนะครับมีทั้งหลักฐานการโอนเงิน
ไม่ได้ยิน
นะครับ มีทั้งหลักฐานการอ่า มีทั้งหลักฐานการโอนเงินนะครับผมแล้วก็สัญญาที่ทำกันครับซึ่งตรงนี้เนี่ย น่าตกใจมากนะครับเพราะว่า มีอยู่รายหนึ่งเนี่ยเป็นการแอบอ้างตั้งแต่ปีหกสี่ นะครับผมแล้วก็อีกรายหนึ่งก็เมื่อประมาณไปประมาณปีที่แล้วนะครับซึ่งสองกรณีนี้ครับเป็นบุคคลคนละคนกันนะครับเราก็เลยอาจจะสันนิษฐานได้ว่าน่าจะเป็นบุคคล นะครับคือไม่ได้ทำเพียงคนเดียวแน่นอนนะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยทางผมเองเนี่ยก็ไม่ได้ที่จะออกมาเพื่อให้เป็นเรื่องราวใหญ่โตนะครับหรือว่าจะให้เกิดคดีความใดๆผมต้องการออกมาเพื่อกอบกู้ชื่อเสียงนะครับศักดิ์ศรีของตัวเองแล้วก็มาดูแลความรู้สึกของทางร้านนะผู้ว่าจ้างนะครับแล้วเราก็มาหาทางออกร่วมกันว่าเราจะแก้ไขปัญหานี้ร่วมกันยังไงบ้างนะครับในแต่กรณีในแต่ละกรณีไปครับผม
เราได้ ไม่ได้แจ้งความ
ตัวผมเนี่ยผมไม่ได้แจ้งความเพราะว่าไม่อยากให้เป็นเรื่องราวใหญ่โตก็คือตัวผมเองเนี่ยผมมองไปข้างหน้านะครับผมว่ามันเกิดปัญหานี้ขึ้นมาแล้วเนี่ย
โทษครับ
เราจะแก้ปัญหาเหล่านี้ร่วมกันกับทางผู้เสียหายยังไงได้บ้างครับผม
โทษครับ พี่รปภครับ
เราเรารู้ตัวคนทำไหมคะ
พี่รปภครับ พี่รปภครับ
ผมก็ค่อนข้างรู้ว่าว่าเป็นใครนะครับ
พี่รปภครับมีคน
เป็นเป็นคนรู้จักไหม
แต่
เป็นลมใช่ไหมครับ
คะพี่แพท
เป็นลมใช่ไหมครับพี่รปภครับรบกวนหน่อยครับ
รู้จักไหมอะครับมีทั้งรู้จักและไม่รู้จักอ่า
ตอนนี้มูลค่ารวมความเสียหายเท่าไหร่แล้วคะพี่แพท
ให้ให้โอกาสพี่เขาหายใจหน่อยนะโอเคครับ
ก็เป็นหลักแสนแน่นอนนะครับผม
เรามีแบบทักไปพูดคุยกับเขาไหมคะ
ทางทางคนก่อเหตุไม่ได้คุยแต่ว่าคุยกับทางผู้เสียหาย
อีกนิดนึงได้ไหมครับ
อ่า
มากกว่าแล้วก็เราก็ประกาศว่าถ้ามีผู้เสียหายรายใดเนี่ยที่ ถูกหลอกลวงแบบนี้อีกให้ส่งหลักฐานมาทางอีเมลของบริษัทของผมก็คือ
โอเคเนาะ
ทางมาดูมาฟัง at gmail
ผมว่าสุด ยอดมากนะครับ
dot com ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูกันเป็นกรณีกรณีไปเพื่อหาทางออกนะฮะเพราะว่าแต่ละเคสแน่นอนคงจะไม่เหมือนกัน
แป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวถ้าขอเดี๋ยวขอทางให้เขาออกมาข้างหน้านะครับ
นะครับผมตรงนี้เนี่ย ล่าสุดที่เราเช็คเนี่ยโชคดีที่ยังไม่ได้มีใครนะติดต่อเข้ามาในเรื่องหลักฐานใหม่นะครับผมตรงนี้ก็ถือว่าเป็นความโชคดีแต่ถ้ามีก็ติดต่อเข้ามาแล้วได้มาหาทางออกร่วมกันนะ
ข้างหน้าหรือข้างๆนะ ข้างๆโอเค โอเคปรบมือเป็นกำลังใจให้กับน้องคนนั้นด้วยนะครับผม
ค่ะ
ครับ
พี่แพททราบเรื่องได้ยังไงอะคะ ถ้าเกิดตอนแรก
เข้าใจมากเลยครับคนที่แบบ
คือตอนแรกเนี่ยเราได้ยินจากปากต่อปากมีคนมาบอกก่อนแต่ด้วยความที่เป็นแค่คำพูดนะฮะ
ร้อนแบบแล้วก็แบบ คนเยอะด้วย ถ้าผมเป็นลมไปอีกคนคุณคุณแบกขึ้นผมเลย
ผมก็เลยยังไม่สามารถที่จะมั่นใจได้
อ๋อไม่ไม่ไม่ก็ปล่อยไว้ตรงนี้
เอาปล่อยไว้ตรงนี้เลย
จะต้องมีการ recheck มีการสอบถามทางเพื่อนๆพี่ๆนะครับถึงเรื่องราวหรือว่าที่มาของข่าวนั้น
ไม่ไม่น่าห่วง โทษทีนะ ขัดเลย
ก็ใช้เวลาพอสมควรนะฮะ
อ๋อถึงไหนแล้วนะ
จนจนได้หลักฐานมาครับ
คือตอนนี้รอหลักฐานทั้งหมดก่อนเพื่อที่จะดำเนินการแจ้งความเหรอคะ
ก็ตัวเดียวใครไม่ใช
คือหลักฐานผมได้มาหมดแล้วสองรายแต่ว่าผมไม่ได้ตั้งใจที่จะดำเนินการให้เป็นคดีนะครับเพียงแต่ว่าผมมองไปข้างหน้าและจะหาทางออกร่วมกันกับทางร้านมากกว่า
ขอบคุณครับ ทุกคนครับพวกเรา Groove Top ครับและนี่คือเพลงคนเราจะแอบรักใครสักคนได้
อย่างนี้ก็ยังถือว่าใจดีอยู่ไหมคะพี่แพท
ก็จริงๆแล้วผมว่าใครทำอะไรต้องได้รับอย่างนั้นนะครับผมเชื่อในเรื่องของผลกรรม
นานแค่ไหนครับผม
อ๋อ
มากกว่า
เราไม่อยากเอ่อดำเนินการให้เป็นเคสตัวอย่างเหรอคะพี่แพท
คือจริงๆแล้วเนี่ยผมไม่ได้มองมองมองในเรื่องแบบนั้นผมมองไปข้างหน้ามากกว่าในการแก้ปัญหาแล้วก็การที่ผมออกมาพูดแบบนี้ผมว่า
ก็คือมี
คนที่ก่อก่อเหตุเนี่ยก็น่าจะเกรงกลัวหรือว่ารู้ตัวแล้ว
พี่แพทพี่แพทคิดว่า ถ้าเรารู้แล้วเขาจะหยุดเหรอคะ
ผมคิดว่าหวังว่าเขาจะหยุดอ่าหรืออย่างน้อยเนี่ยผมออกมาเนี่ยทำความอ่าความเข้าใจของทางผู้ว่าจ้างเนี่ย อ่าต่อไปแล้วทางผู้ว่าจ้างครับผมก็มีอะไรก็ ที่จะติดต่องานโดยตรงได้เพราะว่าทางไอจีผมก็มีเบอร์โทรศัพท์อยู่ นะครับแล้วก็ตอนนี้บริษัทผมก็สามารถที่จะติดต่อทีมงานทางการได้
พี่
ไม่ต้องผ่านใคร
พี่แพทบอกว่ามีทั้งคนที่รู้จักและไม่รู้จัก
ใช่ครับ
สำหรับกรณีคนที่รู้จักอะค่ะพี่แพท คือสนิทสนมไหมคะ
เคยเจอกัน เรียกว่าเคยเจอกันดีกว่าครับ อ่า
เสียความรู้สึกไหมคะ
ก็ต้องมีอยู่แล้วครับเพราะว่าอ่ามันเป็นการกระทำที่แอบอ้างแล้วก็ทำให้เราเสียความชื่อเสียง ซึ่งในส่วนตัวแล้วเนี่ยผมเองอ่ะไม่ได้เป็นคนที่เป็นลักษณะนั้นเลยนะครับเป็นคนที่ซีเรียสมากกับเรื่องแบบนี้แล้วก็อ่ามีความ ค่อนข้างเต็มที่ไม่ว่าจะรับงานลูกค้าคนไหนมานะครับเราเต็มที่ทุกงานอยู่แล้วไม่มีการเบี้ยวแน่นอนครับ
พี่แพทได้รับผลกระทบยังไงบ้างคะตอนนี้
คือได้รับแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าความเข้าใจผิดทางผู้ว่าจ้าง
แล้วนะ
นะครับความเข้าใจผิดต่างๆที่ที่ทางผู้ว่าจ้างอาจจะ ได้ได้รับมาทางฝ่ายเดียวอะไรเงี้ยครับ เราก็จำเป็นต้องออกมาในการปกป้องศักดิ์ศรีผู้ชื่อเสียงของตัวเองครับ
ถ้าเกิดว่าเจอคนทำความเสียหายให้พี่แพทเยอะกว่านี้พี่อยากเปลี่ยนใจแจ้งความไหมคะ
ผมว่าคงคงไม่มากกว่าแล้วก็ไม่อยากมีเหตุการณ์แบบนั้น ถ้าผมเชื่อว่าพอผมออกมาแล้วเนี่ยทางผู้ว่าจ้างทางร้านต่างๆเนี่ยก็คงจะทราบเรื่องแล้วแล้วก็สามารถที่จะติดต่อกับผมได้โดยตรงเลยนะครับเพราะว่าทางไอจีก็มีเบอร์โทรศัพท์ติดต่องานอยู่
พี่แพทอยากจะฝากบอกอะไรถึงคนที่เขาทำไหมคะ
ก็ก็อย่าไปทำกับใครอีกนะครับผมเพราะว่านอกจากผมแล้วนะครับผมก็ยังมีทางทีมงานที่เดือดร้อนทางผู้ว่าจ้างหลายๆท่านก็เกิดความเข้าใจผิดนะครับผมแล้วก็การหาเงินหารายได้แบบนี้ผมว่ามันไม่ดีหรอกครับมันไม่ดีหรอกให้ถูกนะครับ
เดี๋ยวพี่แพทอินเตอร์